เสียงเพลง intro มันมันดังขึ้นพร้อมภาพ เอฟ เอ ห้าสิบ Golden Eagle กำลังทะยานขึ้นจากรันเวย์กลางแสงอาทิตย์ ผู้บรรยาย ถ้าพูดถึงเครื่องบินขับไล่เบา ที่กำลังครองใจหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ ชื่อแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวของหลายคน คือเจ้านกสีทองลำนี้ เอฟ เอ ห้าสิบ Golden Eagle จากเกาหลีใต้ ทำไมเครื่องบินลำไม่ใหญ่มากแต่มาแรงขนาดนี้ ทำไมหลายชาติถึงอยากมีมันไว้ประจำการ วันนี้เราไปดูกันครับ ตัดภาพเป็นมุมต่างๆของ เอฟ เอ ห้าสิบ บินผ่านภูเขาเมืองและทะเล ผู้บรรยาย เอฟ เอ ห้าสิบ Golden Eagle เป็นเครื่องบินขับไล่เบาร่วมสมัยที่พัฒนาโดยไก่ Korea Aerospace Industry ร่วมมือกับยักษ์ใหญ่จากอเมริกาอย่าง Lockheed Martin โครงสร้างพื้นฐานมาจากตระกูล ที ห้าสิบ เจ ที ห้าสิบ เครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงของเกาหลีใต้ แต่ถูกอัปเกรดให้กลายเป็นนักสู้ตัวจริง ที่พร้อมรบทั้งโจมตีภาคพื้นป้องกันน่านฟ้าและฝึกนักบินในลำเดียว ซูมใกล้ให้เห็นดีไซน์ของลำตัวปีกหางและช่องลม ผู้บรรยาย รูปร่างของ เอฟ เอ ห้าสิบ ดูภายนอกอาจคล้ายเครื่องบินฝึก แต่ภายในนั้นเดือดมาก มันถูกออกแบบให้มีสมรรถนะใกล้เคียงเครื่องบินขับไล่รุ่นหลัก แต่มีต้นทุนการจัดหาและการปฏิบัติการที่ถูกกว่าหลายเท่า เหมาะกับประเทศที่ต้องการพลังทางอากาศที่คุ้มค่า ไม่ต้องถึงขั้น เอฟ สามสิบห้า แต่ก็ไม่อยากอยู่ในยุคเก่า ขึ้นกราฟิกตัวเลขสมรรถนะคร่าวๆเคลื่อนไหวบนจอ ผู้บรรยาย ลองดูตัวเลขกันสักหน่อยความเร็วสูงสุดของ เอฟ เอ ห้าสิบ อยู่ที่ประมาณแมท หนึ่งจุดห้า บินได้เร็วเหนือเสียงอย่างเต็มตัว ระยะปฏิบัติการราวๆพันกว่ากิโลเมตรขึ้นไป ขึ้นอยู่กับโหลดและเชื้อเพลิง ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนรุ่นกำลังสูง ทำให้ขึ้นบินได้เร็วไต่ระดับได้ไวเหมาะทั้งภารกิจสกัดกั้นและโจมตีฉับพลัน ภาพคอกพิทแบบจอสีสมัยใหม่กดปุ่ม เอช ยู ดี ขึ้น ผู้บรรยาย ด้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่น้อยหน้า เอฟ เอ ห้าสิบ มีเรดาร์ควบคุมการยิงที่ทันยุค สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน รองรับการใช้จรวดอากาศสู่อากาศ ทั้งระยะสั้นและระยะกลางรวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีโจมตีภาคพื้น และระเบิดนำวิถีแบบแม่นยำสูงทำให้มันกลายเป็นแพลตฟอร์มที่ยืดหยุ่น อยากให้บินฝึกก็ได้ อยากให้ไปรบก็พร้อม ตัดภาพให้เห็น เอฟ เอ ห้าสิบ ติดอาวุธเต็มปีก ผู้บรรยาย ใต้ปีกของเจ้านกสีทองลำนี้สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ทั้งจรวดแบบไม่คุมวิถีระเบิดธรรมดาระเบิดนำวิถีและจรวดอากาศสู่อากาศเช่น เอ็ม เก้า ไซวินเดอร์ช่วยให้เข้าตีเป้าหมายทั้งบนฟ้าและภาคพื้นได้อย่างยืดหยุ่น นอกจากนี้ยังมีปืนกลอากาศภายในลำตัวสำหรับการรบระยะประชิด คัดไปยังแผนที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซูมไล่ทีละประเทศ ผู้บรรยาย แล้วทำไม เอฟ เอ ห้าสิบ ถึงได้กลายเป็น ขวัญใจของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คำตอบสั้นๆ คือ ถูกคุ้มทันสมัยและใช้งานง่าย สำหรับหลายประเทศในภูมิภาคนี้งบประมาณด้านการทหารไม่ได้สูงเหมือนชาติมหาอำนาจ แต่ก็ต้องการเครื่องบินที่ทันสมัย ไว้ปกป้องน่านฟ้าและตอบโต้ภัยคุกคามได้จริง เอฟ เอ ห้าสิบ จึงกลายเป็นตัวเลือกที่ลงล็อก ภาพ เอฟ เอ ห้าสิบ บินคู่ เอฟ สิบหก ผู้บรรยาย ถ้าเทียบกัน เอฟ เอ ห้าสิบ อาจไม่ได้แรงเท่า เอฟ สิบหก หรือ Rafale แต่ข้อดีคือราคาถูกกว่าค่าบำรุงรักษาต่ำกว่าใช้บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานน้อยกว่า และยังใช้แนวคิดระบบที่ใกล้เคียงกับเครื่องบินตะวันตกหลักๆ ทำให้นักบินที่ฝึกบน เอฟ เอ ห้าสิบ สามารถต่อยอดไปยังเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงรุ่นอื่นได้ไม่ยาก ใส่ช็อตการฝึกบินการเติมเชื้อเพลิงและการยิงอาวุธในแบบซิมูเลชัน ผู้บรรยาย อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายชาติชอบ คือ เอฟ เอ ห้าสิบ เป็นทั้งเครื่องบินฝึกขั้นสูง Live Lead in Fighter Trainer และเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีเบาได้ในลำเดียว ทำให้ประหยัดทั้งจำนวนแบบเครื่องบิน และค่าใช้จ่ายในการฝึกนักบินไม่ต้องซื้อเครื่องฝึกอีกแบบหนึ่ง แล้วค่อยไปซื้อเครื่องรบอีกแบบหนึ่ง แค่มี เอฟ เอ ห้าสิบ ก็ใช้เป็นสะพานเชื่อมระหว่างห้องเรียน ไปจนถึงสนามรบจริงได้ ตัดภาพไปยังบรรยากาศรัฐสภา ห้องประชุม รัฐบาลอนุมัติจัดซื้อ ใช้ภาพประกอบกลางๆ ผู้บรรยาย ในภูมิภาคนี้หลายประเทศหันมามอง เอฟ เอ ห้าสิบ เป็นตัวเลือกสำหรับการทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าที่อายุมาก เช่น เอฟ ห้า หรือเครื่องบินโจมตีล้าสมัยอื่นๆ ด้วยเหตุผลด้านค่าใช้จ่ายและความน่าเชื่อถือของเกาหลีใต้ ที่เริ่มกลายเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดอาวุธโลก ทั้งในด้านรถถังเรือและเครื่องบินขับไล่ ภาพโรงงานผลิตไก่มีช่างเทคนิคกำลังตรวจสอบปีกและชิ้นส่วน ผู้บรรยาย เกาหลีใต้เองก็ต้องการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้บริโภคเทคโนโลยีจากชาติตะวันตก แต่สามารถผลิตออกแบบส่งออก ระบบอาวุธคุณภาพสูงด้วยตัวเอง เอฟ เอ ห้าสิบ จึงไม่ใช่แค่สินค้าแต่มันคือ หน้าตาของอุตสาหกรรมการบินเกาหลีใต้ที่ถูกใช้เป็นบัตรเชิญเข้าสู่ตลาดโลก ขึ้นกราฟิกคำว่า Key Advantage จุดเด่นสำคัญของ เอฟ เอ ห้าสิบ แบบวิ่งเรียงทีละข้อแต่ไม่ต้องใช้เป็นหัวข้อในสคริปต์ให้ผู้บรรยายพูดต่อเนื่อง ผู้บรรยาย ถ้าเราจะสรุปจุดเด่นของ เอฟ เอ ห้าสิบ ให้เข้าใจง่ายใจง่ายก็มีอยู่หลายด้านอย่างแรกคือ ราคาที่ถูกกว่าเครื่องบินขับไล่ไฮเอนด์มาก ทำให้ประเทศที่มีงบจำกัดสามารถเพิ่มจำนวนฝูงบินได้เร็วขึ้น สอง คือ ค่าดำเนินการ ทั้งค่าซ่อมบำรุงค่าน้ำมันและชั่วโมงบินนักบินต่ำกว่าทำให้ฝึกนักบินได้จำนวนมากขึ้นโดยไม่เปลืองงบเกินไป แสดงกราฟเปรียบเทียบค่าดำเนินการต่อชั่วโมงระหว่าง เอฟ เอ ห้าสิบ กับเครื่องรบหนัก ใช้ภาพกราฟิกทั่วไปไม่ต้องมีตัวเลขจริง ผู้บรรยาย สาม คือ ความยืดหยุ่น มันทำได้ทั้งฝึกบินลาดตระเวนโจมตีภาคพื้นและป้องกันน่านฟ้าในระยะใกล้ สี่ คือ เทคโนโลยีทันสมัย เพราะใช้ระบบอวิโอนิกแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการอัปเกรดในอนาคตเช่นเรดาร์ เอ อี เอส เอ หรืออาวุธสอมัดใหม่ๆที่จะตามมา ภาพคืนราตรี เอฟ เอ ห้าสิบ บินฝ่าก้อนเมฆพร้อมตัวอักษรลอยลอยบอกว่า Network Centric Precision Strike Modern Trainer ผู้บรรยาย ที่สำคัญยุคนี้โลกกำลังเข้าสู่แนวคิดการรบแบบเครือข่าย เอฟ เอ ห้าสิบ เองก็ถูกออกแบบให้เชื่อมต่อกับระบบบัญชาการควบคุม สื่อสารและข้อมูลข่าวสารของกองทัพได้อย่างกลมกลืน ทำให้มันไม่ใช่แค่เครื่องบินเดี่ยวๆ แต่เป็นชิ้นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ในสนามรบสมัยใหม่ ตัดภาพเป็นฉากจำลองสถานการณ์โจมตีภาคพื้น เอฟ เอ ห้าสิบ เข้าโจมตีเป้าหมายด้วยระเบิดนำวิถี ผู้บรรยาย ในภารกิจโจมตีภาคพื้น เอฟ เอ ห้าสิบ สามารถใช้ระเบิดแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือ จี พี เอส ทำให้เข้าโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงต่อความเสียหายข้างเคียง และยังสามารถทำภารกิจสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินในสนามรบได้ดี ด้วยความเร็วและความคล่องตัวทำให้เข้าโจมตีแล้วถอนตัวออกจากพื้นที่อันตรายได้อย่างรวดเร็ว สลับเป็นฉากการสกัดกั้นเครื่องบินไม่ทราบฝ่าย ผู้บรรยาย ในบทบาทเครื่องบินขับไล่ป้องกันน่านฟ้า เอฟ เอ ห้าสิบ สามารถรับแจ้งเตือนจากเรดาร์ภาคพื้นหรือระบบตรวจจับอื่นๆ จากนั้นไต่ระดับและเข้าสกัดเป้าหมายได้ในเวลาไม่นาน เหมาะสำหรับใช้ในภารกิจ คิว อาร์ เอ Quick Reaction Alert หรือการเตือนเร่งด่วนเมื่อมีเครื่องบินไม่ทราบฝ่ายใกล้เข้าน่านฟ้า พาพนักบินสวมหมวกบินขึ้นบันไดเข้าสู่คอกพิท ผู้บรรยาย จากมุมมองของนักบินเอง เอฟ เอ ห้าสิบ ให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่แท้ๆทั้งในเรื่องความเร็วแรงดึงและระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ผสานกับคอกพิทจอสีหลายจอทำให้นักบินรุ่นใหม่สามารถฝึกใช้งานเครื่องบินยุคใหม่ ฝึกการบริหารข้อมูลจำนวนมากบนจอ เอช ยู ดี และ เอ็ม เอฟ ดี ก่อนจะไปประจำการบนเครื่องบินรบหลักที่ใหญ่กว่า แสดงภาพห้องจำลองบิน Simulator เอฟ เอ ห้าสิบ ผู้บรรยาย อีกจุดที่ช่วยเพิ่มความคุ้มค่า คือการมีระบบซิมูเลชันการฝึกบินที่ผูกกับ เอฟ เอ ห้าสิบ อย่างครบวงจร ตั้งแต่การฝึกขั้นพื้นฐานฝึกยุทธวิธีไปจนถึงการจำลองการรบจริงนักบินสามารถฝึกสถานการณ์ที่เสี่ยงอันตรายได้ในโลกเสมือน ก่อนจะไปทำจริงบนท้องฟ้าช่วยลดความเสี่ยงและลดค่าใช้จ่ายได้มาก ภาพตัดสลับระหว่างเครื่องบินเก่ารุ่นดั้งเดิม กับ เอฟ เอ ห้าสิบ ที่ทันสมัย ผู้บรรยาย หลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเครื่องบินรุ่นเก่าอายุหลายสิบปี ทั้ง เอฟ ห้า หรือเครื่องบินโจมตีเบารุ่นโบราณ ที่เริ่มหมดอายุการใช้งานการจะกระโดดไปซื้อเครื่องบิน high-end ราคาแพงอาจไม่ใช่คำตอบที่เป็นไปได้ทางการเงิน เอฟ เอ ห้าสิบ จึงกลายเป็นตัวเลือก ก้าวข้ามยุค แบบค่อยเป็นค่อยไปช่วยยกระดับเทคโนโลยีของกองทัพอากาศ โดยไม่ฉีกงบประมาณมากเกินไป ขึ้นข้อความตัวใหญ่กลางจอ ทำไมถึงเรียกว่า Southeast Asia's Favorite Light Fighter ผู้บรรยาย เพราะเมื่อมองในมุมของภูมิภาคนี้ ความต้องการหลักๆของหลายประเทศคือเครื่องบินที่บินได้เร็วพอป้องกันน่านฟ้าได้ใช้งานได้จริงในสงครามแต่ก็ต้องไม่แพงเกินงบต้องซ่อมง่าย และต้องมีโอกาสอัปเกรดในอนาคต เอฟ เอ ห้าสิบ จึงตอบโจทย์ตรงเกือบทุกข้อแถม backup จากเกาหลีใต้ก็มาเต็ม ทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกการ support และชื่อเสียงด้านคุณภาพสินค้า ภาพแฟลชโชว์ line-up สินค้าทางทหารของเกาหลีใต้ ทั้งรถถังปืนใหญ่เรือและ เอฟ เอ ห้าสิบ ผู้บรรยาย เราจึงได้เห็นภาพว่า เอฟ เอ ห้าสิบ ไม่ได้เดินเดี่ยวๆ แต่มาเป็นแพ็กเกจของความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมกลาโหม เกาหลีใต้เสนอทั้งดีลด้านการผลิต การประกอบในประเทศคู่ค้าการฝึกบุคลากรและการสนับสนุนในระยะยาวทำให้หลายชาติรู้สึกว่านี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่เป็นการลงทุนด้านความมั่นคงร่วมกัน ภาพ เอฟ เอ ห้าสิบ บินเหนือเมืองสมัยใหม่ในยามค่ำคืน ผู้บรรยาย ในยุคที่ภัยคุกคามหลากหลายทั้งปัญหาข้อพิพาททางทะเลการละเมิดน่านฟ้าการก่อการร้ายและสงครามไฮบริดเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูง บินได้ทั้งภารกิจฝึกและรบจริงในราคาที่กองทัพแบกรับได้จึงมีความสำคัญอย่างมาก เอฟ เอ ห้าสิบ Golden Eagle จึงไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่เบา แต่เป็นเครื่องมือในการรักษาดุลอำนาจและความมั่นคงของภูมิภาค ค่อยๆตัดเข้าภาพ slow motion เอฟ เอ ห้าสิบ ทะยานขึ้นท้องฟ้าหมุนตัวเล็กน้อยก่อนดิ่งขึ้น ผู้บรรยาย และนี่คือเหตุผลที่หลายคนเรียก เอฟ เอ ห้าสิบ ว่า นกสีทองของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันอาจไม่ใช่เครื่องบินที่ล้ำที่สุดหรือเร็วที่สุดในโลก แต่ในสมการระหว่าง สมรรถนะกับราคา และโอกาสเติบโตในอนาคต มันคือหนึ่งในคำตอบที่ลงตัวที่สุดในยุคนี้ เสียงเครื่องยนต์คำรามพร้อม เอฟ เอ ห้าสิบ บินผ่านกล้องทิ้งท้าย ผู้บรรยาย คุณคิดยังไงกับ เอฟ เอ ห้าสิบ Golden Eagle ถ้าคุณเป็นผู้วางแผนยุทธศาสตร์กองทัพอากาศในภูมิภาคนี้ คุณจะเลือกกนกสีทองลำนี้มาอยู่ในฝูงบินของคุณไหม คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์ด้านการทหาร เทคโนโลยีการบินและเกมเครื่องบินรบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป ภาพปิดเป็นโลโก้ช่องพร้อม เอฟ เอ ห้าสิบ บินผ่านด้านหลังแล้วเฟดจบพร้อมดนตรีท้ายคลิป